รู้เรื่องเมืองเพชรอ่าเพื่อนๆเรานะคะว่าเราเราถามอะไรก็จะชอบตอบว่ารู้เรื่องรู้เรื่องแสดงว่าเพื่อนคนนั้นจะเป็นคนเพชรบุรีที่น่ารักของเรานะคะ วันนี้นะคะ Artist in the Kitchen นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ แฟนคลับนี้นะคะ แนะนำมาว่า เพชรบุรีนะคะ ร้านนี้บ้านกาแฟนะคะเขาเขาจะขายกาแฟนะคะ กาแฟบ้านร้อยปี มีเมนูอร่อยอร่อยนะคะ ถ้าอาจารย์วีวีแวะมาทางนี้ก็ลองมาชิมกันดูวันนี้เราก็เลยมาค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ คืออากาศเนี่ยถ่ายเทได้สบายๆ แล้วก็เหมือนเรามาเที่ยวมิวเซียมย่อมๆเลยทีเดียวนะคะ มีภาพเขียน มีภาพถ่ายนะคะ จะนำพาเพื่อนๆมาชมด้วยกันเห็นไหมคะ มีภาพคนปีนตาลด้วยนะคะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำตาลนะคะ น้ำตาลโตนดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ อาหารทะเล แล้วก็อาหารหลากหลายมากมายนะคะ คนที่มาเที่ยวเพชรบุรีนะคะหนึ่งในสิ่งที่เขาจดไว้เลยก็คือตะเวน กินอาหารต่างๆในเพชรบุรีนะคะ อร่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวแช่ขนมจีนนะคะ แล้วก็เมนูน้ำตาลโตนดต่างๆนะคะ คนเพชรบุรีก็ใจดีด้วยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนก็ถามอะไรเขาก็ยินดีจะตอบยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ร้านนะคะ กาแฟนะคะ ซึ่งเป็นร้านกาแฟที่คนแนะนำมากาแฟบ้านร้อยปีนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เลย ถ้าใครจะตามรอยนะคะ นี่คุณทิวาก็มา act art กับรถมอเตอร์ไซค์เก่านะคะ จะให้สังเกตว่าทีวีนะคะ สมัยโบราณทีวีเป็นแบบนี้จริงๆนะก็ยกไปไหนอันใหญ่มากนะคะ บ้านดิฉันนะคะ สมัยฉันตอนเด็กๆก็มีทีวียักษ์นะคะ ที่มีตู้เปิดปิดด้วยนะคะ สมัยที่ทีวีเปิดรายการสี่โมงเย็นโอ้เก่ามากแล้วดิฉันก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับ คุณทิวาจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรอบๆ ที่นี่จะมีศิลปะนะคะ แล้วก็ของสะสมนะคะ จากเจ้าของบ้าน บ้านก็รอบๆเห็นเขากำลังเอ่อเหมือนยกบ้านนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยกบ้านมาประกอบใหม่นะคะ อีกหลังหนึ่งด้านนอก ร้านอาหารนะคะ ก็ลมพัดสบายนะคะ นี่คุณทิวาพามาชม ภาพเขียนแล้วก็ภาพสำคัญในสมัยก่อนๆนะคะ วิถี คนเมืองเพชรบุรีค่ะ นี่ก็จะพาไปชมรอบๆ ของสะสมของเล่นเยอะมากนะคะ นี่นะคะตามไวโอเลตมานะคะไวโอเลตจะพาไปเดินเล่นรอบๆนะคะ เดี๋ยวไปเดินดูที่สวนนะ ซ้ายมือนี้จะเป็นโซนที่เขาทำเครื่องดื่มนะคะ เป็นบาร์เครื่องดื่มกาแฟกาแฟชาต่างๆ จะบอกว่ามีแฟนคลับแนะนำมาว่าที่นี่เครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลสดนะคะ ก็จะอร่อย เดี๋ยวเราจะมาทดลองสั่งเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมน้ำตาลโตนดด้วยนะคะ อ๋อไม่ใช่น้ำตาลโตนดน้ำตาลสดนะคะ นี่ก็เดินมาดูมีสวนข้างหน้าข้างนอกนู้นจะเป็นถนนใหญ่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็วันหยุดเดี๋ยวคนจะเยอะนะคะเรามาวันธรรมดานะนี่นะก็เดินเล่นไปรอบๆวันนี้มาเป็น Lady Pink นะคะมาเพชรบุรีเดี๋ยวเราจะไปดูว่าอาหารที่เราสั่งนั้นมาถึงหรือยังเพื่อนๆดูเห็นไหมบ้านเขามีชั้นสองนะสามารถเดินขึ้นไปชมชั้นสองได้นะคะโอ้เจ้าของตั้งใจทำมากๆเลยเพราะว่ามันสวยแล้วก็ดูย้อนยุคย้อนอดีต ตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอยู่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชมเขาจะมีโซนที่ขายของชาวบ้านชาวบ้านด้วยอันนี้จะเป็นนะคะน้ำตาลสด นะผสมกับโซดาแล้วก็มะนาวนะคะอากาศร้อนๆก็จะให้ความสดชื่นนะก็ชิมดูรสชาติก็อร่อยดีอ๋อ นะคะกินแล้วก็จะละมุนสดชื่นซับซ่าอะไรอย่างนี้เมนูเครื่องดื่มก็เยอะนะคะให้เลือกเอากาแฟกาแฟ จานแรกที่มานะคะเป็นปอเปี๊ยะจะบอกว่ามันหน้าตาเหมือนปอเปี๊ยะปกตินะแต่ ชิมแล้วอู้อร่อยอันนี้จะเป็นเมี่ยงนะคะเป็นชุดนะเป็นชุดแบบนี้เดี๋ยวจะให้นะคะคุณทิวาชิมให้เราดูนะคะว่านอกจากหน้าตาน่ารักแล้วนะคะจัดวางมาแบบวินเทจแล้ว รสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างเราก็จะมาใส่นะคะส่วนประกอบของการห่อเมี่ยง ก็จะมีใบชะพลูสด แล้วก็ตักถั่วใส่นะคะตักหอมแดงหั่นลูกเต๋าใส่ตักพริกนะคะใส่มะพร้าวคั่วแล้วก็นี่ค่ะน้ำเมี่ยงนะคะก็จะราดลงไปนะคะจะบอกว่าได้กลิ่นมะนาวหั่นมันหอมชื่นใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ วีวีกับคุณทิวาเนี่ยชอบกินเมี่ยงมากๆเลยนะคะเวลาไปตามงานก็จะเป็นเมี่ยงเสียบไม้นะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณทิวาโอ้อร่อยนะคะรสชาติก็สดชื่นนะคุณทิวาบอกว่ามันจะหอมขิงนะคะแล้วก็มีความหอมของมะนาวนะคะเพชรบุรีอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อก็คือมะนาวด้วยนะคะเพื่อนๆเวลาเราขับรถล่องใต้ผ่านเพชรบุรีเราจะเห็นเขาเอามะนาวนะคะมาขายเยอะมากๆเพชรบุรีมะนาวเปรี้ยวจริงทุกลูกค่ะ นี่คือชุดขนมจีนนะคะดูผักสก่อนเราสั่งเป็นขนมจีนน้ำยาไก่นะคะซึ่งจะบอกว่าไม่เคยกินขนมจีนน้ำยาไก่มาก่อนเขาก็จะทำไก่ฉีกนะคะใส่ลงไปนะคะเป็นน้ำยาไก่ฉีกนะคะจริงๆแล้วอยากจะกินขนมจีนแกงหัวตาลตะโนดนะคะแต่ว่าคุณยายเนี่ยซึ่งเป็นคนแกงนะคะวันนี้ ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำเมนูนี้ แต่เราก็จะมาชิมขนมจีนน้ำยาไก่ดูผัก เราบอกว่าผักเนี่ยลวกมาเรียบร้อยนะคะ หลากสีมาก และที่สำคัญมีมะระนะคะ ซึ่งเป็นผักที่คุณทิวาโปรดปรานมากนะคะ เขาบอกว่าถ้าเราเข้าสู่ <laughs> วัยกลางคนเราจะเริ่มชอบกินของขม คุณทิวาเป็นอย่างไรบ้างคะขนมจีน ดูจากหน้าตาแล้ว เขาจะถูกใจนะคะ ดูดูกำลังคิดอยู่ว่ามันรสชาติออกมาแบบไหนนะคะ จริงแล้วขนมจีนน้ำยาไก่เนี่ยมันได้โปรตีนด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็จะบอกว่ารสชาติจัดจ้านนะคะ นี่รสชาติจัดจ้านคุณทิวาต้องตักเพิ่ม ขนมจีนเขาก็จะขายเป็นชุดนะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีอยู่ สามสี่ น้ำแกง เพื่อนๆก็ลองมาดูว่าแต่ละวันเขาแกงอะไรนะคะ โซนนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะ แล้วนี่ค่ะเราก็จะเดินเล่นไปรอบๆนะคะว่าต้นไม้ใบหญ้ามีอะไรนะคะ โซนนี้ก็จะมีโต๊ะอาหารนะคะ อยู่ในสวน ถ้าใครชอบนั่งในสวนก็แนะนำนะคะ เดี๋ยววิวิจะพาเพื่อนๆไปเดินดูรอบๆนะคะ จะบอกว่าบ้านเขาใหญ่โตโอฬารอยู่นะ นี่นะคะ ต้นไม้เขียวขจีนะคะ ออกซิเจนดีมากนะ ถ้าพาครอบครัวมาเที่ยวก็อย่าลืมเดินขึ้นไปนะคะ ชั้นสองของบ้านโบราณนี้นะคะ ก็จะเป็นมิวเซียมน้อยๆนะคะ สามารถเดินไปได้ แต่อย่าไปหยิบจับอะไรเขาขึ้นมาถ่ายรูปนะคะ ให้ถ่ายรูปคู่กับของ เดี๋ยวของเขาตกเสียหายนะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าส่วนมากจะเป็นของโบราณนะคะ เพื่อนๆ อายุหลายสิบหลายหลายปีแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็สามารถจอดรถได้ แล้วก็นี่คือบ้านโบราณที่เขากำลังทำขึ้นมาใหม่หลังจากถ่ายรูปแล้วเราก็ขับเข้ามาโซนในเมืองนะคะ วันนี้คุณทิวาจะกินกาแฟค่ะ เรามาร้านนุชชานะคะ ซึ่งที่นี่ข้างในเขาจะประมาณนี้นะคะ เหมือนเดินหลุดเข้าไปในอดีตนะคะ จะเป็นบ้านเก่า ซึ่งน้องๆสองคนนะคะ เป็นเจ้าของน่ารักมาก เป็นคนที่ขยันขันแข็ง และที่สำคัญอบขนมอร่อยด้วยนะคะ มีกาแฟที่ดีมีชานะคะ แล้วก็มีเมนูที่ วีวีชอบนะคะ เดี๋ยวคุณที่ว่าจะไปสั่งกาแฟ ที่นี่ก็จะมีกาแฟที่เป็นกาแฟ เมล็ด สายพันธุ์พิเศษก็มีนะคะ แล้วนี่ก็คือวันนี้มีเบเกอร์เอ่อเบเกิลนะคะ แล้วก็มีเอ่อสโคนนะคะ เกือบเรียกเป็นบีเกิล <laughs> บีเกิลมันเป็นสายพันธุ์น้องหมานะคะ เบเกิล เบเกิลนะคะ โอเคนะคะ คุณทิวาก็จะมาสั่งกาแฟกาแฟนะคะ น้องผู้ชายจะเป็นคนทำกาแฟให้นะคะ วันนี้ก็แนะนำเมล็ดกาแฟนะคะ ก็จะมีอยู่ สองสาม ตัวนะคะ ก็จะหมุนเวียนกันไปนะคะ ใครชอบชาชอบกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ที่รสชาติดีๆ ก็แนะนำนุชชาเลยนะคะ มาที่นี้ได้ก็เนี่ยไหมคะเมนูนะคะ เจ็ดสิบ บาท หกสิบ บาท ห้าสิบ บาทประมาณนี้นะคะ ก็จะเดินเล่นในร้านน้องก็จะสะสมนะคะ ของเล่นนะคะ ของวินเทจ สังเกตไหมคะ ระหว่างสองร้าน ร้านแรกจะเป็นวินเทจไทย ก็คือสะสมของที่เป็นไทยๆนะคะ ในเพชรบุรีนู่นนี่นั่นไว้ที่นั่นนะคะ บ้านก็จะเป็นบ้านร้อยปีนะคะ ส่วนร้านที่สองซึ่งอยู่ในอาคารเก่าแก่นะคะ ของจังหวัดเพชรบุรี ร้านนี้ก็จะออกแนวญี่ปุ่นนะคะ ยุโรปอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ก็ได้อรรถรสทั้งสองที่ที่ไปวันนี้เลย กำแพงน้องเขายังเก็บความเก่าไว้แบบสมัยก่อนนะคะ กาแฟของคุณที่ว่ามาแล้ว พร้อมกับสกอนนะคะ สกอนเขาก็จะเสิร์ฟมากับแจมนะคะ คุณทิวาก็จะได้กาแฟร้อนๆ ดูท่าทางดัดมากนะคะ <laughs> นิ้วกระดิกด้วยนะคะ คุณแฟนดิฉันเองนะคะ เพื่อนๆที่มานะคะ ก็แนะนำกาแฟละมุนละมุนนะ แล้วที่เราชอบก็จะมีมะนาวนะคะ เขาจะเอาเลมอนไปดองนะคะ ไปดองน้ำผึ้งแล้วก็จะมาใส่โซดานะคะ สั่งเป็นร้อนก็ได้ สั่งเป็นเย็นก็ได้จะบอกว่าเป็นเมนูแนะนำนะคะ สั่งมาพร้อมกับขนมจะบอกว่ามันเข้ากันมากนะคะ ก็สามารถกดนะคะ จี พี ไปนะคะ นุชานะคะ ไปตามรอยได้ ใครไปเที่ยวเพชรบุรีนะคะ ก็สามารถทานได้ทั้งคาวและหวานนะคะ มีหลากหลายเมนูมากๆในจังหวัดเพชรบุรี มาอยู่สามวันนี้กินเมนูไม่ซ้ำกันได้เลยนะคะ เมื่อท้องอิ่มแล้วสบายใจนะคะ คุณแฟนก็จะเริ่มวาดรูปนะคะ ระหว่างทางกลับนะคะ พระพิรุณก็อวยพรให้จะมาอีกครั้งเพชรบุรี